สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำคลิปกันนอกสถานที่กันนิดนึงนะครับ ก็วันนี้เป็นงาน nexzter Track Day
ใช่ครับ
ครั้งที่เท่าไหร่ครับพี่แจ๊ค
ครั้งที่ 4 แล้วครับ ตอนนี้เราจัดมาเป็นครั้งที่ 4 แล้ว
ก็คือจัดที่สนามช้างตลอดเลย
ใช่ครับ
โอเค วันนี้ดูรอบๆข้างเราเขามีมอเตอร์ไซค์นะ แล้วก็มีแบบรถแรงๆนั้นเลย
มีซุปเปอร์คาร์
เรานี่ Super Revo ไง สูงนะครับ
ยีราฟซิ่ง
จริงๆ ไม่ได้ตั้งใจจะมาขับเอาเวลาอะไรนะครับ เพราะมันคือรถสูงเป็นยาง BF KO3 โช้คตอนนี้ผมใส่เป็น Oman นะครับ MT64 ตัวใหม่ เดี๋ยวเรามา test ช่วงล่างกันจริงที่อยากมา แล้วก็แน่นอนว่าขาดไม่ได้คือผ้าเบรก
ครับ
ตอนนี้ผมเป็นรุ่นไหนดูนะพี่แชมป์
ผ้าเบรกน่าจะเป็น nexzter Race Spec
ครับผม
ส่วนข้างหลังจะเป็น Pro Spec
เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่เห็นหน้าตา เดี๋ยวเราไปที่บูธ nexzter กันว่ามันเป็นยังไงแตกต่างยังไงนะครับ ไปดูกัน
ครับ
เฮ้ย ไปให้ตรงนะ อ่ะวันนี้อยู่กับพี่โน้ตครับ
ครับ สวัสดีครับปอนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โน้ต แหมปกติเราเจอกันหลายงานเลยแต่เราไม่ได้คุยกันเนาะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
วันนี้มาได้คุยกันเพราะว่าสายซิ่งอย่างเราครับ วันนี้ nexzter Track Day ข้างหลังครับพี่โน้ต
ครับ
FL5
ครับ
เป็นรถ Honda ที่ดูไม่ใช่ Honda นะ
ใช่ครับ มันก็ อีกแนวหนึ่งที่แบบว่าเขาเป็น Honda ที่แบบ Racing ขึ้นมา
อ่าฮะ
สไตล์แบบ
มันขับดีจริงๆไหม
ต้องบอกงี้นะ ขอพูดเลย FL5 ใครคิดจะซื้ออยู่ ซื้อไปเถอะ 3 ล้านกว่าบาท 4 ล้านแม่งขับดีจริงๆ
อ่า
มันเป็นรถคันเดียวในบ้านผม ที่ผมยังเก็บมันเป็นเดิมๆอยู่
อ่าฮะ คือ
handling
เดิมๆก็พอ
พอเนี่ยวิ่ง track day แบบเนี้ยพอแล้วก็ daily use ซึ่งผมทำคอนเทนต์มาด้วยคือขับมา
ใช้ได้ด้วย
track day แล้วก็ขับกลับ ได้
อัตราการกินเชื้อเพลิงเป็นไงฮะกับ
ขับมาเนี่ยจากนนทบุรีมาบุรีรัมย์รถติดอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็ผมก็ชอบเจอพวกสายดันมาดันผมก็มีเล่นเล่นทุกคันมาดันผมเล่นหมด
อ่า อ่าฮะ
ได้ 11.5 โลลิตร
อุ้ย
ผม happy เลยเบนซิน 95 นะ
เฮ้ย ผม happy นะ ได้ 21นี่กะว่าต่ำกว่า10แน่เลย
11.5 ใช่ แล้วก็ใช้น้ำมันเบนซิน 95 จากร้าน JS อ่ะมาถึงเนี่ยพอเติมปั๊มหน้าบ้านเลย
อ่าฮะ ครับ
1,430 บาท
โอเคเลยอ่ะเอาจริงๆเอาจริงๆ
เดี๋ยวไปดูในช่องผมก็ได้อันนี้เราคำนวณมาจริงๆ
นะครับ
ฮะ
มาดูรถกันดีกว่า กับ ยังถือว่าเป็น standard ทุกจุดไหมฮะ
ยกเว้นท่อ
มีการเพิ่มเติมมา
ยกเว้น ใช่ท่อแล้วก็มีแผ่นกรองอากาศเฉยๆ
โช้คเดิมอยู่อ่ะพี่
โช้คเดิม standard โช้คไฟฟ้าเดิมๆเลย
อ๋อ
มีแค่นี้แต่งแค่นี้
สวยนะเป็นรถ แบบว่าเวลาแบบบอกแม่อยากได้ Honda จัง <laughs> ช็อกเลยนะ
<laughs> แม่บอกฮอนด้าอะไรของมึงเนี่ย3 ล้านกว่า จริงๆตอนมันไปซื้อรถอ่ะ
อ่าฮะ
บอกแม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกับผมหน่อยนะพอดีอยากให้แม่ไปนั่งไม่นานรถไอ้เรื่องจริงเลยแม่บอกซื้อรถอะไรลูกบอกก็ Honda ครับมันเท่าไหร่อ๋อประมาณ3 ล้านกว่าบาทแม่ตาโต
Honda อะไร3 ล้านกว่า
ใจแม่บอก Honda เชี่ย <laughs> แพงจังแต่มันมีความพิเศษแหละแต่ที่ญี่ปุ่นมันไม่ได้แพงแต่บ้านเราเรื่องภาษีเนาะใช่ใช่ใช่
อ่าฮะ ใช่ใช่ เนาะภาษีใช่ครับ โอเค ฝากถึงงาน nexzter Track Day สักนิดครับสนุกไหม
ครับ สนุกครับเป็นกันเองแล้วก็ขับกี่เขาเรียกว่ามันได้ขับหลาย section
เหมือนแข่งเลยพี่เนาะคือแข่งเราจะมีซ้อม2
ใช่
qualify 1นะครับแล้วก็แข่งจริง4 เวลาผมมาที่นี่ก็ประมาณนี้เรียกว่ายางหมดอ่ะเอางี้ดีกว่า
ใช่ใช่ ครับ ใช่
ถ้าขับเต็มอ่ะ
ใช่แต่ว่าไม่ได้ไง
<laughs> เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านอีก
นี่ ผมชอบคันหนึ่งในงานเลยนะ
คันไหนพี่
Revo GR นี่
ไถอยู่คันเดียว
โอ้โหรถของปอนเราไปยืนดูเลยเพราะว่าเราอยากรู้ว่าเฮ้ย
ครับ
ปอนแม่งขับฝีมือว่ะ แล้วรถสูงแบบเนี้ย
สนุกคือโค้งก็ทันหมดอะแต่ทางตรงต้องยอม
ได้ เออใช่ ถามจริงใส่ two หรือใส่ four
ใส่ two ครับพี่ขับ 2 ใช่เพราะขับ4 ที่
ใส่ two ใช่ไหมอ๋อ หน่วง
ผมว่ามันหน่วงขับ2นี่แหละคือถ้าเรารู้ลายเหมือนว่าเราขับผมอาจจะขับบ่อยเหมือนว่า
อืม
จริงก็ขับในซิมเราก็ซ้อมบ่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างคุ้นเคย
อ๋อโอเคโอเค อ่าสาย track สาย track ป่าก็เข้าฝุ่นก็ไป
<laughs> เป็นความชอบส่วนตัวจริงๆนะ
นอนตอนไหน <laughs> อ่าครับผม
วัยรุ่นนอนน้อยแต่นอนนะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่เขาเรียกว่าเป็นสายซิ่งแล้วกันเดี๋ยว
ครับ
nexzter เขาน่าจะจัดทุกปีปีนี้เป็นครั้งที่4แล้ว
อ๋อโอเค
ใครที่สนใจเนาะ
เนาะก็มาร่วมงานกัน
อยากบอกว่าผ้าเบรก nexzter มันก็มีหลายตัวเลือกให้เลือกใช้
ใช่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 
ผมบอกเลยว่าถ้ามาวิ่งแบบนี้นะครับแนะนำตัว RACE สีชมพูขึ้นไปเพราะจริงๆวันนี้ผมมาเทียบอยากรู้ว่า
ใช่ใช่
nexzter Pro
อืม
กับตัว RACE เนี่ย
ตัวเล็กเทพกว่า
โอ้โหพี่ nexzter Pro ผมต้องเบรกตั้งแต่ 150 RACE ผมเบรก80อะ
อ่า เบรก180หรือว่า
เบรกความระยะที่มันมีซ้ายมือ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคระยะโอเคโอ้แจ๋ว
เบรกที่80นะมันเท่ากับรถ
อย่างงี้
คอมแฮกเล็ก
รถผมอ่ะเปลี่ยนผ้าเบรกไม่ทัน
ๆอ่าฮะ
เขาก็จะให้ตัว RACE มาลองกันแหละแต่ว่าเราบอกอยากลองรถท่าเดิมดูว่า
ว่าเป็นยังไง
รถ Type R อยากลองแต่ว่าไม่พอ
เพราะเรายังไม่ได้เคยเอามาตรงนี้
<laughs> เบรกไม่พอเดี๋ยวต้องลองตัว RACE รอบหน้าโอเค
ต้องลองพี่ต้องลองคิดดูว่าลดน้ำหนักอย่างผมอะ
เออดิ
80ยังเอาอยู่อะระยะ 80อะ
เจ๋งว่ะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ปึ้งอยู่ปึ้งอยู่
ยอมยอมอันนี้ต้องยกนิ้วให้ครับใจนายได้ครับผมปอนครับ
ดี ดีจริงนะครับ อ่ะ วันนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ไปดูคลิปช่องพี่โน้ตกันด้วยนะ
ครับผม ครับฝากช่องด้วย JS Racing Wheel ครับ
ครับผมวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับพี่โน้ตสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค
งานด้วยนะครับดังนั้นท่านใดถ้าเป็นกังวลเรื่องเกี่ยวกับระบบเบรกนะครับถ้าเบรกนะครับเรื่องของ ว่าจะเป็นครับเพราะว่าในสนาม โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม
เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวอีกสักทีครับ
ครับ ผมยศวีโกวงศ์นะครับ ผู้จัดการทั่วไปบริษัท SCH Industry จำกัดครับ ผู้ผลิตและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ระบบเบรกภายใต้ยี่ห้อ
อ๋อ
nexzter ครับ
ครับผมอ่ะจริงๆก็อาจจะเคยคุ้นหน้าค่าตากันไปแล้วแต่พอดีวันนี้ให้มาพูดถึงต้นกำเนิดของงานนี้สักนิดหนึ่งครับจุดประสงค์
ครับผม ครับผม อ๋อครับผม ก็คือจริงๆ เนี่ย เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ nexzter นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับระบบความปลอดภัยในระบบเบรก
ครับ ครับผม ครับ
ซึ่งผลิตภัณฑ์เราก็จะมีสินค้าหลักจะเป็นพวกผ้าเบรก
ครับ
จานเบรก แล้วก็คาลิเปอร์ครับผม
ครับผม
เราก็เลยมีความคิดว่าเราอยากจัดกิจกรรมนะครับ
อ่าฮะ
ที่ส่งเสริมความปลอดภัยในการขับขี่บนท้องถนน
ครับ
ก็เลยมองว่าถ้าเกิดเราสามารถ โปรโมทให้คนที่สนใจหรือชื่นชอบในการขับรถนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ได้สามารถเข้ามาพัฒนาทักษะในการขับรถในสนามช้างที่มีความปลอดภัยสูงและมีมาตรฐานสูง
อ่า ใช่
ภายใต้การกำกับดูแลของ instructor ที่เป็นนักแข่งชั้นแนวหน้าของเมืองไทยเช่นกัน
ครับผม
ก็ทำให้เกิดความทุกคนก็จะได้ทักษะในการขับขี่ที่ถูกต้อง
อ่า ครับ
แล้วก็ควบคุมการขับขี่ให้เกิดความปลอดภัยสูง
ครับผม
นำไปใช้ในการขับขี่บนท้องถนนให้เกิดความปลอดภัยเช่นกันครับผม
นะครับต้องบอกว่าผ้าเบรก nexzter ไม่ได้มีแค่เฉพาะในสนามแข่งนะครับคืออย่างผมเองอาจจะใช้ในรถแข่งด้วยแล้วนะครับแต่ต้องบอกว่ารถบ้านๆเนี่ยที่ต้องการผ้าเบรกที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าปัจจุบันคาลิเปอร์เบรกโรงงานเนี่ยมันดีเพียงพอที่จะแค่เราเลือกผ้าเบรกที่ดีขึ้นเนี่ย
ใช่ครับ ครับ ใช่
ก็ลดระยะเบรกนะครับเพิ่มความปลอดภัยให้รถเราแล้ว
ถูกต้องครับ ครับผม
เนาะอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นโอกาสของทุกคนนะครับที่เปิดโอกาสได้มาสัมผัสสนามช้างเนาะเพราะบางคนก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะ
ครับ ใช่ครับผม
มาวิ่งได้นะครับอ่ะเดี๋ยวติดตามนะครับคราวหน้าเผื่อ
ใช่ครับ
nexzter จะจัดงานแบบนี้ขึ้นมาอีกก็รีบลงทะเบียนกันดีกว่าคนมาเยอะมากนะครับทุกคนโอเควันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมใช่ครับผม ใช่ ครับผมใช่ครับผม ก็ขอบคุณเช่นกันครับครับสวัสดีครับ
เรากำลังจะลงเข้าไป test section แรกอยู่กับน้องมีอานะครับเป็นนักแข่งสาว
ลิสเอที
ยาริสใช่เอทีฟนะครับ เดี๋ยวเรา ขับรถตัวเอง มีอามานั่งแล้วเดี๋ยวมีอาไปขับรถตัวเองเดี๋ยวเราไปนั่งด้วยผัดกันคนละรอบไม่รู้ใครจะเสียวกว่ากันนะรถสองคันเนี้ย <laughs> สี่ จะเอาไหม เบอร์สามรอด
ยางรถลากแน่ๆแล้วเพราะว่าเราควรจะใช้ยางแบบไหนเอาง่ายๆครับร่องกับยางเอาสักประมาณเนี่ยเอาให้มันถ้ามันหนาจนเห็นเป็นร่องได้อันนี้ แล้วก็ถ้าเป็นรถแบบไม่เกี่ยวยางเลยอันนั้นเรียกว่ายางเบรกซึ่งไม่ได้ใช้บนถน ปกติแน่นอน ตัวนี้เนี่ยนะ ไซส์มีตั้งแต่ไซส์เท่าไหร่บ้างครับพี่ 17เลยเหรอ เป็นยางบ้านเราก็ ได้นะน่าสนแต่ราคาเริ่มต้นขวดนี้เท่าไหร่ เฮ้ย อ๋อยางแบบยาง
อันนี้ก็เป็น section 2นะครับ ก็ เป็นการ test ว่าเบรกตัวคู่หน้าที่เป็น RACE สีชมพูนะตัวทนความร้อนใกล้เคียงกับตัวแข่งเลยที่เป็นผ้าดำก็จากที่วิ่งไปตอนแรก เอาอยู่แน่นอนแต่อาจจะมีการ fade ของน้ำมัน เพราะว่าอันนี้เป็นน้ำมันเบรกเดิมนะครับ แล้วก็ตัวรถก็ค่อนข้าง หนักอยู่แล้วกับ Revo แล้วก็ใส่ได้ประมาณนึง เพราะว่า ยางมันเป็นยาง BF All Terrain ไม่ได้เหมาะสำหรับมา circuit นะครับ ยางเสียแน่นอน แต่เราก็มาวิ่งเพื่อให้รู้ว่าผ้าเบรกนั้นมีประสิทธิภาพที่ดีจริงหรือเปล่า เลยเดี๋ยวหมด section นี้ เราจะลงไปเปลี่ยนเอาผ้าเบรกตัว RACE ออกแล้วใส่เป็น ตัว nexzter Pro สีเขียวที่เราขายอยู่ประจำว่าเบรกอยู่ไหมในระยะเวลาการวิ่ง 20 นาทีเนี่ย เป็นยังไงจะไหม้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน
ตอนนี้มันยังไม่จับเลยว่าต้องจุดสตาร์ทก่อน นี่แหละมันต้องจอด นี่แหละมันต้องเนี่ย
นี่ ปกติเขาจะมีแต่ถอด Pro ใส่ Race อันนี้เราใส่ Race มาก่อนนะครับ วิ่งถนนปกติดูผ้าเบรกยังไม่มีแตกไม่มีอะไรเลย วิ่งไป2 section section ละ 20 นาที ไม่มีร้อน ไม่เดือดนะครับ เอาอยู่ แล้วก็ตอนนี้ที่ใส่เข้าไปเป็นรุ่น Pro เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าในสนามบุรีรัมย์จากที่เราขับ Race แล้ว เบรกยังไงก็จับอยู่ กับใส่ Pro ไปแล้วเนี่ยที่เป็นรุ่นที่แบบใช้เกรดเรียกว่าถนนละกันเป็น street เนี่ยว่ามันจะแตกต่างขนาดไหนนะครับ ข้างหลังเราก็เป็นรุ่น Pro อยู่แล้ว ไป เดี๋ยวไปดูกัน เรา test ผ้าเบรกรุ่น Pro แล้วนะครับ ถอดตัว RACE ออกจริงๆเขาต้องใช้ Pro แล้วไป RACE เนาะแต่จริงๆเราเคยใช้มาแล้วเราก็เลยไม่ได้ซีเรียสเราแค่อยากจับความรู้สึกแล้วก็ ดูว่าผ้าเบรก ใช้แล้วเนี่ย 4-5 รอบวิ่งไป 10-15 นาทีเนี่ย มันไหม้ไหมอะไรไหมนั่นเองกับรถที่เป็น 4x4 น้ำหนักขนาดนี้นะครับ ความเร็วสุดทางตรงก็ประมาณสัก140รอบแรกเรา warm ผ้าเบรกกันก่อนเพราะว่าเพิ่งใส่มา ตัว RACE รู้สึกอยู่กว่า
เออ
คือ RACE สามารถเบรกที่เป็นระยะ ใกล้ได้แต่ Pro นี่บอกเลยว่าต้องเผื่อ
ยังคาโมอยู่ เออดีกว่าปะ
รถมันเร็วได้นะแต่ยางมันไม่ได้
ยางไม่ได้ดูทรงแล้ว
<laughs> ยางมันไถออก
ยางมันร้องแล้วเนี่ย
ถ้าให้เทียบระยะ RACE สั้นกว่าเยอะ Pro นี่คือต้องเบรกแบบจาก RACE ที่เราสามารถเบรกได้ 80 ถึง 100 นะครับก่อนโค้งเนี่ย Pro ต้องเบรกถึง ก่อน 150 ถึง 120 น่าจะเป็นระยะที่ safe ที่สุด จบไปแล้วนะครับกับงาน nexzter Track Day นะครับ จริงๆเขามี 2 วันเนาะ29 30 แต่ว่าเราก็อาจจะติดภารกิจนะครับ ก็มาวิ่งแค่วันที่ 29 1 วันเท่านั้น กับการ test ผ้าเบรกทั้งหมด 4 session ก็คือ 4 ครั้ง ครั้งละ 20 นาทีนะครับ ฟันธงได้เลยแบบขาดเลยนะครับว่าถ้าคุณเป็น Daily Use นะครับ Street Use ไม่อยากให้จานเบรกนะครับ มีรอยหรือเสื่อมสภาพเร็ว ก็แนะนำแค่ nexzter Pro ตัวสีเขียวที่ร้านเราขายเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันเพียงพอแล้วแตกต่างจากผ้าเบรกเดิมแน่นอน 40%แต่ถ้าใครนะครับมา Track Day หรือลงสนามผมก็แนะนำให้ใช้ตัว Race สีชมพูนะครับ หรือจะไปตัว Racing สีดำก็ได้ แต่ตัว Racing สีดำเนี่ยผม ใช้อยู่ในรถแข่งก็ ผมอาจจะไม่ชอบ feeling นั้นละกัน แต่ผมชอบ feeling ตัวสีชมพูเพราะว่าทุกครั้งที่เราเหยียบปั้งอยู่ปั้งอยู่ปั้งอยู่นะครับ สุดทางตรงกับน้ำหนัก GRS ขนาดนี้นะครับผ้าเบรก Pro ต้องเบรกตั้งแต่ระยะ 150 เมตร ไหลเข้าไปเนี่ยไม่งั้นอะทะลุแน่นอน ส่วนผ้าเบรก Race เบรกได้ตั้งแต่ 80 บาทคิดดู ครึ่งๆเลยนะ 80 เมตรกับ 150 เมตร หายไปครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เลือกใช้ แต่แน่นอนว่าถ้าใช้ Race กับชีวิตประจำวัน จานเบรกคุณอาจจะต้องเปลี่ยนบ่อยหน่อย ก็ในเมื่อมันออกแบบมาต่างกันอยู่แล้วนะครับ ก็แล้วแต่เลือกใช้งานวันนี้ก็พามาฟันธงแล้วกันสำหรับผ้าเบรกทั้ง 2 ตัวของ nexzter ผมบอกเลยว่าเพียงพอนะครับ ก็กับเจ้า Revo GR ที่ยก 2 นิ้วยาง BF แน่นอนว่ามันไม่ได้เหมาะนะครับ setting เราก็เป็น camber 0ที่ไม่สำหรับ circuit แต่เราอยากเอามา test ระยะเบรกให้ดูเฉยๆ วันนี้ก็ ยินดีที่มาร่วมนะครับ nexzter Track Day แล้วเจอกันปีหน้าครับผม